เมื่อนี้เรามาอยู่ที่งานส้มโอบ้านแท่น พวกเราค่ะ จะมีคนมาย่างเที่ยว คืออย่างนะขนมพ่นควันทะลัก
สายควันสายซิ่ง
อ๋อสายควันสายซิ่งต้องหยุดซื้อ โอ้นี่ไงสายพ่น
ไปให้แม่ไรดูให้แม่ไรหันหน้าไป
ไหน กินให้ดูหน่อยซิมันอร่อยไหม ว้าว ดูวิธีการทำ
ทำไม
เอาได้แล้ว ขนมพ่นควันทะลัก เอากินให้แม่ไรเบิ่งดู ว้าว เบ้อพ่นนะผู้หล่อกินแล้วพ่นนะ เยลลี่ผลไม้เป็นหลอดให้ดูด มีหลอดให้ดูดจุ๊บๆเลยด้านนั้นก็จะเป็นขนม ไปเบิ้งส้มโอมางานส้มโอเขาต้องไปเบิ้งส้มโอ นี่คือส้มโอบ้านแท่น ชิมเนี่ย
อันนี้จะเป็นขาน้ำผึ้งลูกละ
หวาน อืม ซิมแล้วก็แซ่บส่วนปลูกเองปะค่ะ ส่วนปลูกเองปะอืม ส่วนมากก็จะปลูกเองเนาะ มื่อนี้เรามางานส้มโอบ้านแท่น ลูกละห้าสิบบาทลูกละสามสิบห้ามีหลายราคาอันนี้ลูกละห้าสิบส่วนมากก็จะเป็นลูกห้าสิบ โอ้กินข้าวโอ้ยเป็นแต่แซ่บแท้ มันกำลังกินข้าว น้ำลายแตกน้ำ อันนี้สวนสองพี่น้อง มันมีให้ชิมน้ำชิมกัน
ทองคำไม่มีเหรอ
ชิมก่อนอันนี้จังค่อยอัน ทับทิมสยามจ้ะเนี่ย
หน่วยเท่าใดค่ะ
อันทับทิมเนี่ยลูกละร้อยจ้ะ
ลูกละร้อยมันมันแตกต่างกันยังไงอ่ะ
จ้าสอง มันสิออกหวานอย่างแต่นี่มันออกหวานอมเปรี้ยวแมันบ่ทับทิมนี่สิออกหวานหวานนิดๆกับ
อ๋อที่ว่าเป็นสีแดงนะเถอะค่ะ
จ้าสีแดงหวานหวาน
อืมทับทิมสยาม
มักหวาน
มันมันแซ่บกว่ากัน
จ้า
เหรอ
มันเป็นทับทิมสยามไงคะ มีชื่อเสียง ว้าว
โอ้โหเนื้อ
สีแดงอ่อนๆ
โอ้เอามันแตกแล้วไม่เป็นไรเดี๋ยวใช้ไม่ต้องบาดไม่ต้องบาด เออได้บรรยากาศ เดี๋ยวชิมดูก่อนนะทีนี้
จังไดขอชิมมึงแหน่
โอเค มันจะจืด
อืม
มันหวาน
มันบ่ออกเปรี้ยว
อืม
มันบ่เปรี้ยวคือทองดีจ้ะ
มันบ่เปรี้ยว มันจะจืด เนาะ
เป็นแบบไรจ้ะ
มันบ่มีรสเปรี้ยว
บ่เปรี้ยว
จะจืด
หวานอย่างเดียว
หวานอย่างเดียว
หวานหน่อยๆอืมหวานหน่อยทับทิมสยาม
ทับทิมสยาม
แห่งบ้านแท่นทองดีอีกสองลูกสองลูกร้อยสามลูกร้อยสี่ลูกร้อยตามขนาด สวนเมืองทองเพิ่นก็จะปอกไว้ให้เฮาซิม พันใดพันใดแล้วแต่มักสามลูกร้อยสี่ลูกร้อยอันนี้ส้มโอ ขาวแตงกวา มีหลายพันหลายขนาดหลายราคา แต่ละร้านก็จะปอกไว้ให้ซิม มักรสใดแบบใดแซ่บบ่โอ้ยแต่แซ่บเนาะเฮ็ดเองเฮ็ดเองนี่แล้วแซ่บอ่ะสี่ลูกร้อยสามลูกร้อย
สวนพันผักครับ
ขอส่วนนี้บ่ค่ะส่วนเดียวกันอ๋อ
โอ้สวนพันผักครับ
อันนี้คือเจ้าของสวนเองบ่ค่ะ
ครับเจ้าของสวน
อ๋อนี่คือพันธุ์อย่างคะเนี่ย
พันทองดีครับ
พันธุ์ทองดีพันธุ์อร่อย
อร่อยของอำเภอบ้านแท่นเลยครับ
ของอำเภอบ้านแท่นบ้านแท่นนี่จะมีชื่อเสียงด้านส้มโอขนมครกหน้าทะลักไก่ทอดเกาหลี มีของขายมีอาหาร เสื้อผ้า เป็นตะกินแท้
ของใหญ่ร้อยหนึ่งของน้อยห้าสิบ
กองใหญ่ร้อยหนึ่งกองน้อยห้าสิบกองไหนกองใหญ่กองน้อย
อันนี้ใหญ่ อันนี้เล็ก
อ๋อ อ๋อนี่กองน้อย
ใหญ่ร้อยหนึ่งเล็กห้าสิบ
อันนี้กองใหญ่กุ้งทอดเอากล่องนึงค่ะเขามาเที่ยวงานส้มโอบ้านแท่นบ่มีหยังค่ะเพราะว่าเขามาตอนเช้าร้านรวงก็เปิดหน่อยเขาก็พาไปชมนิดๆหน่อยๆแล้วก็เดี๋ยวพาไปเบิ่งจุดต่อไปของเขาเนาะบ่ฮู้ว่าสิไปไสไปเรื่อยๆค่ะตอนนี้เขาก็มาอยู่ที่ทิวผาคาเฟ่สาวบ้านแต้ว่าซั่นเป็นคาเฟ่ร้านอาหารค่ะทุกคนพาเขาไปเบิ่งเดินไปเรื่อยๆทิวผาคาเฟ่เบิ่งข้างหลังด้านหลังจะเป็นภูเขาสวยค่ะสวยด้านหลังเป็นภูเขาตรงนี้ก็จะเป็นทุ่งนาอันนี้คือด้านในด้านนี้จะเป็นห้องแอร์ใครจะเข้ามาห้องแอร์ก็ได้นี่คือโซนสระน้ำมีหม่องนั่งเยอะ เขาก็จะเลือกที่นั่งแบบนี้ มีหลายรูปแบบ ที่นั่งนั่งชิล
กินอะไรก็ได้เพราะหนูได้ที่แล้ว
อยู่ข้างนอก อันนี้คือโซนที่นั่ง ก็จะมีห้องแอร์นำ ด้านหลังจะเป็นภูเขียว วิวทุ่งนา วิวภูเขาค่ะ ดินแดนสาวบ้านแต้ พามาชมความเขียวของทุ่งนา สวยค่ะ อันนี้คือโซนของที่นั่งของคาเฟ่ เป็นคาเฟ่ร้านอาหาร จะมีโซน open แบบนี้ แล้วก็จะมีโซนที่เป็นห้องแอร์นำค่ะ ด้านโน้น คาเฟ่ที่เราอยู่นี่คือคาเฟ่ที่อยู่เกษตรสมบูรณ์ แต่ภูที่เราเห็นคือภูเขียวค่ะ อยู่อำเภอเกษตรสมบูรณ์ แต่มองเห็นภูเขียว อยู่ด้านหลัง วิวทิวเขา นี่คือทางลงไป ที่นั่งก็จะมีทางด้านซ้ายขวา ด้านขวาก็จะเป็นโอเพน ด้านซ้ายนี่ก็จะเป็นห้องแอร์ค่ะ เขาเลือกนั่งได้ว่าเขาอยากนั่งตรงใด ก็จะมีส้มตำหลากหลาย
ใช่ใช่แน่เลย เอาเชิญครับ
อันนี้คือตำถาดทะเล เป็นตะกินได้เนาะเบิ้งเบิ้งสีสันนะเนาะ นี่ตำข้าวโพด นี่ไก่ทอด
มาไก่ตัวนี้ก็ยังกินปีกอยู่
ไอ้มาละโกอันเดียว ถ้ามึงเรียนนั่นก็สิบแปดฮอดยี่สิบเนาะ
อาจิตจัด เออถ้าถ้าจิตจัด
บีบบักนาวใส่ปาก ปลาลุยสวนจีนะ
อันนี้ลุยสวน
ปลาลุยสวน แปะซะแกงส้ม
เขาเอามาให้เขา เอามา
นี่ก็อิ่มเรียบร้อยแล้วค่ะ เดินทางต่อไป สถานีหน้าของเราคืออะไรที่ไหนเรายังไม่รู้ไปเรื่อยๆค่ะ โรงเลี้ยงแพะแง่ๆเลยนะ อันนี้คือโรงเลี้ยงแพะ ปาดบกอเป็นเพี้ย นี่คือวิวข้างบน คือวิวด้านบน ของคาเฟ่ มาเบิ่งชาวบ้านตกปลา คุณยายได้บ่ค่ะ
บ่แม่
ได้บ่
บ่ได้จักโต
หากะมาบ่ อันนี้คือเขื่อนนี่หยังคะ
เตรียมให้คุ้ม
ห้วยกุ้ม เป็นเขื่อนห้วยกุ่ม ไปเบิ่งดู นี่คือวิวทิวทัศน์ ก็จะมีชาวบ้านมาหากินหาปูหาปลา ได้บ่ค่ะ ได้บ่
บ่เลยค่ะ
อ๋อ ยังบ่ได้เลยบ่
ยังเลยมาได้เช้าค่ะ
มาแต่เช้าพุ่น โอ้ย เนาะ อันนี้มีหลายอัน มีหลายอันที่ที่ได้อยู่ดอกด้วยเนี่ย
โอ้ยดึงว่าหันเอาบ่ทันมันดึงลงไปแล้ว
บ่ค่ะอันนี้ได้อันอันนี้ได้บ่ค่ะ
บ่ทันได้จ้าโต
อาด มีผู้ใดได้
โต แต่อีหลานั่นล่ะได้
บ่ คุณยายนี่ได้บ่ค่ะ
โอ้ยยายได้ปลาหลาดตัวเดียว
ได้ปลาตัวเดียว <laughs> เอาก็ยังดีเนาะ
จ้ะ
ได้พอได้ไปกินไปแจ้ว อันนี้คือวิถีชีวิตของคน มาทำมาหากิน บรรยากาศดีดี
เมื่อวานนี้เพิ่นได้หลายๆ
โอ้ แล้วแต่เนาะ แล้วแต่ยามได้ยามบ่ได้เนาะ
มือแล้วแต่มือ
เป็นนำอากาศนำเนาะ
แล้วแต่มือมันกินมือมันบ่กิน
จ้า นี่เขาเอิ้นภูคิ้ง ล่องแพภูคิ้ง แพก็อยู่อยู่ฝั่งพุ่น เขาก็ขึ้นแพมาเพิ่นก็จะพาล่องไปพูน ชมน้ำชมวิวทิวทัศน์ นี่คือจุดล่องแพภูคิ้ง งามๆ
อ๋อใส่เสียบ้าๆอย่างมาตึกเบียดพวกผมงาม
โอ้ ได้ สองสามตัว
จ้ะ
เอา พอได้ไปปิ้งไปแจ่วเนาะ
แต่คันยามมันกินก็ได้หลายเลยล่ะจ้ะมันเงียบจั่งใดบ่จ้ะถ้าแดดบดแล้วแม่นบ่
อ๋อ ยามกินก็กินหลาย
จ้ะ
เป็นยามมื้อเนาะ
ก็ได้ยินแต่เพิ่นว่าได้น่ะจ้ะก็เห็นเพิ่นได้นั่นล่ะก็สิมาน่ะจ้ะ
อ๋อ พอเขามาแล้วผัดบ่ได้ว่าติ
จ้ะ <laughs> เป็นจั่งซั้นไปอีก
เออ เอา หม้องใดมีวิวเขาก็พาแวะเบิ่งความสวยความงาม ผู้ใดจะมาล่องแพก็ไปตรงนั้น แล้วก็แพก็จะพาเขาล่องมาทางนี้ ไปพูนผลชมวิวทิวทัศน์ ทิวเขาชมสวนผลไม้ ด้านหลังนี่จะเป็นภูเขียว งามค่ะ ไปเดินทางต่อไปเขาอะจะไปจบอยู่ตรงจุดไหน
โค้งจะโค้ง
ห้วยน้ำคำห้วยน้ำคำ
แม่น้ำชี
แม่น้ำชี ตอนนี้เราข้ามแม่น้ำชีแล้ว
โอ้แห้งแล้งจังเลย
ลูกศรนะจ๊ะโค้งจ้ะ
เลี้ยวขวาห้าร้อยเมตร
โค้งต่อเนื่อง
อย่าอ้วกนะคะ
เลี้ยวขวาสามร้อยเมตร
อ้าวอหย่างถนนอย่างวะนะ
ไปใส่ไปนี่
อืมเฮ็ดไปไทยอ่ะ
ไม่รู้
ลองเบิ้งบอกลองขับไปเบิ้งบอก
บรู้ อย่า
โอ้ มันไม่ใช่นะจ๊ะ
เมืองขึ้นลง
เราออกจากบ้านตั้งแต่ตอนเช้า
เลี้ยวซ้ายสี่กิโลเมตร
วันนี้ทั้งวันยังไม่เข้าบ้านเลยค่ะ เริ่มต้นที่บ้านแท่น
ไปอย่างเดียว
แล้วก็มา
โอ้มาที่ถนนตัด
ค่ะ
เกษตรสมบูรณ์
ด้วยนะตัก
อืม
ที่ถนนตัด
เกษตรสมบูรณ์แล้วตอนนี้กำลังจะเข้าเทพสถิตแล้วค่ะ
เลี้ยวซ้าย
โอ้ย
มีแก๊สไหมจ๊ะ
มี
พูดเหรอ
วัยรุ่นวัยรุ่นวัยรุ่น ตอนนี้เขาก็มาอยู่ที่เทพสถิต มาเบิ่งเพิ่นกำลังขึ้นต้นสตอสอยสตอให้แล้ว จากมื้อเช้านี้อยู่บ้านแท่นแล้วตอนนี้ก็อยู่เทพสถิตแล้วค่ะ อ้อมโลกมื้อเนี่ย กำลังต่อย ผักอ่าบักสตออยู่แล้วคนต่อยอยู่ยอดพุ่นล่ะ
พริกหลายต้นอยุดเลยไม่ได้กินเลย คนอยู่นี่ก็ไม่ได้กินนกกับข้าวกินเหมือน
สตอ
รับแม่นบ่ ผู้ใดรับแม่นจับขวดเนี่ย
เอาลงมาเลย มึงเฮ้ย ผู้ชำนาญ
เอาบ่ครับ จับจับไม่ถือขวดเลยเด้อ
เอาแล้วเบิ่งเด้อเบิ่งเบิ่งเบิ่งพูนครับ โอ้รับได้อ่ะเก่งมาก ใส่ได้จากพวงเขา ได้สองพวง
ดิฉันนี่แหละ
เดี๋ยวมัน ต่อยได้มันต่อยบ่ฮอดครับ
เออได้เท่านี้ก็ถือว่าดี อืม
ป้าตีเบิ้งเนี่ยได้พวงไง
เอาก็ยังได้ก็ถือว่ายังได้กิน พูนสตอพุ่นล่ะสตออยู่ยังสูงสูงเลยอยู่ยังยอดเลยสตออีสานค่ะทุกคนเดี๋ยวนี้สตอ ทุเรียนก็มาอยู่ทางอีสานหลายเพิ่นอยู่ทางยอดพุ่นล่ะทางซ้ายมือนี่พวงดำแล้วเอาบ่ได้ พวงนั้นก็สูงหลายเอาบ่ได้ มาคำอยู่ที่ตลาดหนองบัว ซื้ออะไรคะ ส้มบักเซียน อันนั้นลาบเป็ดอันนี้ต้มเป็ดเบิ่งตลาดแรง น้อยๆตลาดหนองบัว จัตุรัส อยู่จัตุรัส ขายอาหารการกิน คุณแม่ขายยังคะ
ขายหมกขายป่นจ้ะ
ปนปนนี่อย่างปลายังคะ
ป่นปลาทูจ้ะ
ปนปลาทูหมกปลาคอกับหมกไข่มดแดง อันนี้จะมีหมก หมก ปลาแดกหอมห่วยๆ
บอกคนมาซื้อตลาดหนองบัวแต่มันค่อยซื้อ
ตลาดหนองบัวแม่นบ่ค่อยมีของถูกติ อยู่จัตุรัส
หนองบัวใหญ่เนี่ย
ตลาดหนองบัวใหญ่
จ้ะ
อ๋อชุมชนหนองบัวใหญ่ อ๋อตลาดชุมชนหนองบัวใหญ่ ของถูก ยามมื้อแลง
เจอกันอีกแล้ว
โอ้ยเจอกันอีกแล้ว เดี๋ยวก่อนนะเดินก่อน มีผัก บ้านๆเดินย่างเข้าไปข้างใน อันนี้คือปิดท้ายการเดินทางของเขาแล้ว เขาก็มาอยู่ที่ตลาด คำหนองบัวใหญ่ จตุรัส ผัก ไส้กรอก ไส้กรอกมัม หมู ร้านนี้จะเป็นผลไม้ เขามานี่ก็ค่ำแล้ว นี่กากหมูกากไก่ เดี๋ยวพาไปซื้อปลาแดก ซื้อปลาแดกหน่อยค่ะมันมีอหย่างเนี้ยมันมีอหย่างคะ
มีปลาแดกหวานมีปลาแดกบ่หวานยังบ้านเฮาตามเลย
ปลาอย่างคะ
ปลาขาวมีแต่ปลาขาว
อันนี้ปลาขาวดิอ๋อทั้งทั้งหมดนี่คือปลาขาว
ปลาแดกอันนี้แต่ปลาขาวอันนี้เป็นขาวหมูมีปลาทูแมงดา
อ๋อนั่นอันนั้นปลาทูแมงดา
อืมแต่มือนี้ไม่ได้ใส่ดอก
อ๋อ แล้วอันนี้สุกบ่ค่ะ
สุกอบแล้ว
จ้ะ เออเอาเอาอันนี้ เท่าไหร่คะ
ยี่สิบบาทสามถุงห้าสิบ
โอ้ยที่กินหมดบ่คะ <laughs> เอาถุงหนึ่งก่อน จ้ะ
เดี๋ยวไปแค่ที่เขานั่งไป
โอ้ยขอบคุณค่ะมีแถมด้วย
ได้ของถูกมาที่ตลาดชุมชนหนองบัวใหญ่
อยากได้ของถูกมาตลาดชุมชนหนองบัวใหญ่ จตุรัสมาเด้อมาเด้อ
ผักสดสด
ขอบคุณค่ะ
ปลาสดสดผักสดสด
ปลาสดผักสด ผักบ้านๆ
ขอบคุณค่ะ ข้าวเหนียวกำข้าวลีก็มีด้วยค่ะเด้อ
อันนั้นสมอีหยังเนี่ย
จ้าส้มปลานวลจันทร์จ้ะ
สมปลาอีหยังคะ
ส้มปลานวลจันทร์จ้ะ
ปลานวลจันทร์อ๋ออ๋ออันอันอันเท่าไหร่คะ
สิบบาทจ้ะ
อันละสิบบาท
ตอนนี้ทอดดักแด้ดักแด้อยู่นะคะเอี้ยนเขาว่าไป เขากับบัตร
ก่อนเด้อซื้อสมปลาก่อนเด้อ
เบิดบัตรน้องบัวแล้วก็น้ำเครื่องเขา
อ๋ออยู่น้ำย้ายอยู่น้ำย้ายสิบบาทเอาเอาห้าอันค่ะ
หวานให้กันอ่ะหวานก็แล้ว
เอาห้าอัน
สองอันนี้นะ
ฮะ
ใส่น้ำตาลใส่กะเอียง
เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อ เอาเอานี่ห้าเอาห้าสิบก่อนค่ะ
ใส่บ้าน
ค่ะ ตลาดหนองบัวใหญ่ ต้มจิ้มพริกก็แซ่บเด้เอานี่ละ มากินอันนี้ ได้หลายทั้งหมดที่เนี่ย ไม่ละยี่สิบเนี่ย พอดี เอาย่างละไม่ค่ะ ซื้อใส่กรอก บ่เอาค่ะ เอาแต่ใส่กรอก เด้อ ขอบคุณค่ะ